ครับสวัสดีชาวผู้รักไก่แจ้ทุกท่านด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็พามาดู ไก่หนุ่มอีกตัวนะครับ นี่นะครับใครที่ชอบหูขาวๆนะครับ ใหญ่ๆนะครับนี่นะครับ ไก่ ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มนะครับหนุ่มเต็มที่แล้วนะครับ หางชัยนี่ยังไม่สุดนะครับหางชัยนี่ยังออกอีกนะครับ ใครท่านไหนที่ชอบทรงนี้นะครับก็ โทรมาได้เลยนะครับโทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับ นี่ถ้าเอาไปฝึกดีๆนี่ใช้ได้นะครับตัวนี้ ขันเพราะนะครับตัวนี้ ตั้งนี่เปิดดีมากนะครับ งอนก็จักสวยนะครับ นี่นะครับ ขันเพราะนะครับตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับตัวที่หนึ่ง ก็มีตัวที่สองครับไปดูตัวที่สอง นี่นะครับตัวที่สองตัวที่สองตัวนี้เคยลงไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น size mini นะครับไซส์เล็กนะครับ ในกลุ่มนี้เขาเขาเขาตัวนี้นี่เล็กเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ตัวนี้เชื่องนะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ก็หูขาวเต็มใบนะครับไซส์เล็กนะครับ ตัวนี้ก็แบ่งนะครับ ขันเพราะนะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ คลิปนี้ก็มีแบ่งอยู่สองตัวเท่านี้นะครับ ก็สนใจตัวไหนก็โทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ นะครับโทรมา สอบถามก่อนก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไก่ ตัวนี้ก็เป็นไก่ต่อนะครับ ไก่ต่อประจำเราของผมเองนะครับ ไก่ต่อ ไก่ต่อผมเองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ฝึกไว้ต่อนะครับ ตัวนี้ยังไม่แบ่งนะครับ ครับ นี่ครับ ตัวที่แบ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัวที่สองนะครับ ไซส์มินินะครับ ตัวที่สอง ส่วน ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ชอบตัวไหนก็โทรมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ